ชอบคันนี้เหรอ สวัสดีครับ เอามาชอบคันนี้เหรอ
โอ้เอาไหม
เอาคันนี้เหรอ โอ้ชอบคันนี้นะครับ โอ้โหรูปคำอยู่เลยนะครับ รูปคำใหญ่เลยนะครับโอ้โห ไฟสวยไหม
ดูรูปรถเขา อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นู่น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 ว่าเห็นไหม ที่เขาขับอยู่น่ะ
เอาว่าเอาสีไหน
เอาเลือกคันไหนไปเลือกก่อน
เอาสีไหน
เอาคันนู้นหรือคันนี้ อ๋อเสียจะเลือกนะครับไปดูครับ ไปเลือกดู
ว้าวมีลูกโป่งด้วยเหรอ โอ้ มีหมวกกันน็อกด้วย เอ้ย
แล้วเป้า
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
มีบ้านด้วย
ครับ
มีบ้านด้วย
ครับ
บ้าน
ไปขึ้นไปขึ้นพี่ลงแล้วปะ ขึ้นรถยัง เอาสีไหน เอาว่าเอารถสีไหน ขึ้นรถยัง เนี่ย ไม่ขึ้นเหรอ
ลงเองนะ
โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห มีแว่นตาใส่ด้วยนะว่าใส่แว่นตาสิ ไหนแว่นตาโอ้ย <laughs> อันนี้เล่นมุก <laughs> ผิดด้าน อ้าวไปเลยครับซิ่งเลยครับ โอ้โห
โอ้โห
ชอบไหมชอบไหม โอเคขี่กลับบ้านเลยไป <laughs> ลงได้เปล่า
ไม่ได้
เอาแว่นตาไปด้วยเหรอแว่นตาไม่เอาหรอครับ
พี่เขา คันนี้
อ๋อจะมาขึ้นคันนี้ อ่ะโอเค เอาแว่นตามาใส่ด้วย เอาคันนี้เอาแว่นตามาใส่ด้วยเหรอ ใส่ให้ถูกทางนะอย่าเล่นมุกอีกนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เสียงดนตรีเฮ้ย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  เอาเหยียบเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับไปรุ่น วันบีบแตรด้วยครับบีบแตรด้วยครับ ขับกลับบ้านเลยครับ
We're Neta. Neta strives to challenge the traditional automotive industry. We're moved by our passion to create high quality and intelligent electric vehicles that move with the user's real needs for everyone.
บ๊ายบาย
With smart safety systems and affordable prices.
เย้ เจอหมี3ตัวด้วยอ่ะ เฮ้ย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  โอ้โห อ้าวสบายเลยครับ
น้องคุยกับพี่หมีเหรอ
สบายเลยครับ
พี่ก็มาดูรถนะไม่ใช่มาดูหมี ไม่เอาผ่านเดินไปคืออะไร
เอาผ่านนี่ไง
คืออะไรเพราะอะไร
หมีตายหมดแล้ว ทำไงดี หมีตายหมดแล้วเนี่ย ทำไงดี ดันหมีขึ้นดันหมีขึ้นแล้ว ตื่นตื่นตื่น
เนี่ยมาดูเนี่ย
โอ้ตื่นตื่นตื่นโอ้ โอ้ยตายตายตายแล้วตายแล้ว
เทซ่าตรงไหนก็เทซ่า
โอ้ย <laughs> หมีง่วงนอนอ่ะ นะว่าหมีง่วงนอนเหรอ หมีไม่ยอมนั่งเหรอ อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย ดันขึ้นเร็ว
อ๋อไม่ใช่
ปึ๊บ
เอาผ่านด้วย
ไม่ใช่เอาผ่าน
เทซ่า
<laughs> หมีตัวหนักนั่งลำบากนะครับ มีนั่งบนรถได้ไงอ่ะ นาวาเห็นเรือไหมนาวาเห็นเรือไหม เฮ้ยเรือเรือ อยากดูนั่งเรือ ทำอะไรครับ ซื้อรถเหรอครับ อย่าโยกอย่าโยก ไม่ได้ครับเดี๋ยวรถมันวิ่งไปทำไงเนี่ย ไหนรถนาวามีอะไรบ้างลองบอกหน่อยสิ มีข้างหลังด้วยเหรอ นี่เหรอบอกข้างหลังด้วย ชอบไหมครับ ชอบบอ โอ้มีข้างบนมีหลังคา มีสลูปด้วยอ่ะ โอ้
เอาออกให้หน่อย
เอาออกไม่ได้ครับ <laughs> คันนี้เขาเอาไว้ให้คนอื่นมาดูก่อนนะ เดี๋ยวถ้าสมอจะเอาเดี๋ยวเขาเอาคันใหม่ให้นะ คันนี้ให้คนอื่นไว้โชว์ให้คนอื่นดูก่อนนะครับ โอเค ไปครับเดินไปครับ เดินไปเดินผ่านป๊าป๊าก่อน
นี่คือแบบเดิมๆจาก
จับเลยพี่นะ
ขอบคุณมากครับ
สนุกดีวันนี้ก็เปิดให้พ่อแม่ดูคลายเครียด
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณพี่ครับ
สวัสดีครับลูกโอ้ตัวจริงไม่เคยเห็นตัวจริง น่ารักเชียว
<laughs> ไป
โอ้คันนี้เอาไหมนี่ มาเอาคันนี้ไหมไปยืนน่ะไปยืนคู่เลยไปยืนคู่
เอาคันนี้เหรอ เอา <laughs> อยากได้เรือนะครับ ป๊าป๊าอยากได้เรือนะครับ <laughs> พามาดูรถอยากได้เรือ <laughs> ไปทางนี้ไปทางนี้
แค่เอาชานาเรา
อืม
เอาไปกินเราบานเยอะ กระเป๋าตาแต่กล้วยตัวฉัน ติโตติโต
ติโต้ติโต้ ติโต้ติโต้คืออะไรอะท่อนไหนอะ แค่ออกมาทอนเกือบได้นอนร้านเรา ออกมาจิบ
เอาไปกินกัน
เบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาล
ของโรงพยาบาล
ย้อนผู้สาวเสื้อขาวเพิ่นยิ้มให้ผู้บ่าวจับใจเพิ่นก็ไว้โตทัน กะว่าสิบางก็เมาโกเกล่าเพียวเพียว
อันนั้น
เดี๋ยวรอพี่เขาจัดให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้โห อร่อยไหมครับ
เออ
กินอะไรเนี่ย
เค้ก
มัฟฟิน
ครับพี่
เดินแบบนะครับ เอามาเดินแบบเหรอ แอคท่าแอคท่า
จุไปเดินเลยครับ นาวายังไม่อิ่มเหรอ
จะไม่กิน
เอาอะไรอันนี้แมลง
ซื้อที่เซเว่นเลย ปืนฉีดน้ำนาวาเพิ่งซื้อเลย
นี่ไม่ใช่ไดโนเสาร์
ไหว ตัวอะไรเนี่ย
ตะขาบ เอออันนี้ไม่ดีน่ากลัว
น้ำคนเล็ก คนเล็ก
ปืนนาวามีแล้วครับ ปืนไดโนเสาร์เพิ่งซื้อเลยในเซเว่นอ่ะ
มีตัวอะไรเนี่ยนี่
เสา เสา
ชุดแป้งโดคืออะไร
เป็นดินเหมือนดินเป็นเหมือนดินเหนียวดินน้ำมัน
โอ้ เอาว่าเล่นเป็นเหรอ
แป้งเขาเอาไปปั้นเป็นนั่นเป็นนี่อะไรเงี้ย
เอา
โอ้ย
อืม
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
แป้งลูก
แป้งดู
เอานี้ไหม
เอาอันนี้ก็ได้
น้อยต้องไปต่อกับป้าน่ะให้เหมือนกันเนี่ยเกม เอาไหมเอาไปเล่นกับพี่ๆเนาะ
อันนี้อะไรคีบอะไรเนี่ย
อะไร ไปที่ไหน
ฝึกชีพฝึกใช้ตะเกียบเหรอ
เอาไปต่อ
อันนี้เอาไว้ตะเกียบ
ตะเกียบนี่คืออะไรอ่ะ
สองอันนี้อ่ะ
เอาฝึกคีบฝึกคีบ
อันนี้ด้วยอ่ะเนาะไป
เอาอันนี้ก็ได้
โอเค เอาละว่าไปให้พี่เขา หรือไปให้พี่เขาด้วย
จ่ายตังค์ก่อนครับ
จ่ายตังครับ
อย่าเพิ่งไปจับนะครับเดี๋ยวมันพัง หนังสือครับ
แต่ละคน
การละครั้งหนึ่ง <laughs> อ่านว่าอะไรนะ อ่านว่าอะไรนะ เอามาอ่านว่าอะไรครับ
แม่มันเปิดไปเลย
เขาปิดไว้ นี่ไงอันนี้เปิดได้เนี่ย
เล่นได้ เล่นไปได้ ป๊าป๊าอย่า
กลับบ้านแล้วใช่ไหมครับ
ป๊าป๊าอย่า
กลับบ้านแล้วใช่ไหมครับ
ได้อะไรบ้างครับ
ได้ของแล้วกลับบ้านแล้วใช่ไหม
อันนี้ไปเล่นกับปีเตอร์เหรอโดมิโน่กับอันนี้เหรอ
โอ้
มางานมอเตอร์โชว์ได้อันนี้
โจ
มามอเตอร์โชว์ได้
ได้ของเล่น
จิ๊กซอว์กับไอ้โดมิโน่
โอเค
ไม่น่า
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเนาะ นาวากลับจากงานมอเตอร์โชว์แล้ว แล้วนาวาก็ได้อะไรมา มันคืออะไรเนี่ย
ไดโนเสาร์
จิ๊กซอว์ไดโนเสาร์ใช่ไหมเดี๋ยวนาวาจะต่อนะครับ ไปงานมอเตอร์โชว์ไปดูรถแต่ได้จิ๊กซอว์ไดโนเสาร์ <laughs> สนุกไหมไปดูรถวันนี้
สนุก
รถเยอะไหม
เยอะมาก
แล้วนาวาจะซื้อไหม
แต่เยอะมาก
จะซื้อกี่คัน
สองคันเลย
สองคันเลยเหรอโอ้โหโอเคโอเคโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายไปก่อนนะ